สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่นาห้างยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองซองไอ้น้องสาวเราคำม่วนมาทุกคนเพราะว่า เพราะว่า <laughs> ทุกคนอันมุนตู้เขาลงคลิปไปหลายคลิปแล้วแต่แบบว่าบ่เห็นเอ้ยใต้เนาะหลายคนก็ถามมาเนาะเอ้ยใต้ไปไสมา
บ่สำบายนะทุกคนเนาะเป็นไข้
เพิ่นเป็น
ไข้เลือดออก <laughs>
<laughs> ใส่เรือแล้วโอ้บ่ได้เด้
ออกแล้วหลายแทงเห็นบ่นี่อันเปลวอันห้อยอันซักเข็มหนนะมันมันยังเป็นเปลวอยู่นี่
บุ บ่มีใครเห็นแล้วบ่มีใครเห็น <laughs> แม่นเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอันห้อยเข็มแบบน้ำเกลือนะทุกคนเนาะมันก็สิบ่เห็นเนาะ
มันอยู่ไกลเนาะทุกคนเนาะ แม่
แต่ว่ามื้อนี้ส่งไอ้น้องเฮาที่มาเฮ็ดหยัง
มื้อนี้สองเมนูอันพี่น้องเฮาสิพากันมาเฮ็ดอัน เฮ็ดหยังว่า
<laughs>
นี่เนาะทุกคนเนาะ อ้ายพวกเฮาก็จะมีอัน น้องๆ
กะฮอก
อันน้องกระหอก
<laughs> เนาะอันตู้กับอัน
มีหลายตัวซะด้วย
เอ้ยใต้สิมาเฮ็ดเมนูเกี่ยวกับกระฮอกอีนะทุกคนเนาะ แต่ว่าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะเฮาได้มาใส่กระฮอกนี่
อันกระฮอกมื้อนี้ได้มาจากอัน ตลาด
ตลาด
<laughs> ได้มาจากตลาด
<laughs> จะได้เอาไปหาเองได้มาจากตลาดแล้วทุกคนเนาะ
บ่มาตลาดอันตลาดตลาดน้ำดิก
โอ้ตลาดน้ำดิกทุกคน
แม่น ตลาดน้ำดิก
ทางทางมาบ้านน้องนางเนาะทางเมื่อบ้านน้องนางทุกคน
แม่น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  อัน มันมีเป็นโตบ่ถามราคาเนี่ยบ่
เออลืมถาม
เออ
<laughs> ทุกคนยังฮู้บ่ทุกคนราคาเท่าไหร่เนาะ
มันสิมีอันตัวน้อยละตัวอันนี้ตัวใหญ่แม่นตัวน้อย อันนี้ละตัวน้อย อันตัวน้อยนี่ก็ สี่สิบห้าพัน
ตัวละสี่สิบห้าพันนะทุกคนเนาะคันว่าไล่ไปกับ
อืม สี่สิบห้าพัน
ประมาณโอ้จะเกือบสองร้อยไปเลยทุกคนเลยตัวหนึ่งเนี่ยหรือเกือบสองร้อยบาท
อ่า อัน อันนี้ก็ตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่แบบนี้ก็สิบตัวหกสิบพันตัวนี้ค่ะ
หกสิบพันกายสองร้อย
อืม
แม่นบ่หรือว่าสองร้อยพอดีเลย
แม่น แม่นเลย
กายสองร้อยบ่รู้ว่าสองร้อยปะ
บ่ฮู้คือกัน
<laughs> โมฮูนะทุกคนเนาะเพราะว่าเล่นเงินช่วงนี้ตู้บ่ฮู้ว่ามันขึ้นมันลงส่ำใดหั้นนะแต่ว่า
แม่น
คือทุกคนฮู้เนาะตัวใหญ่ราคาหกสิบพันตัวน้อยราคาสี่สิบห้าพัน
แต่ว่ารวมรวมซื้ออันกระฮอกสามตัวตัวนี้แหละอัน เท่าไหร่วะแสนหกหกสิบกับหกสิบกับแสนเศร้าใส่สี่สิบห้ากับแสนหกสิบห้าพัน
เก้าเซน เซนหกสิบห้าพันนะทุกคนเนาะคันไล่กะ
ก็เกือบว่าหกร้อยเจ็ดร้อยบาทเลยนะ
แม่นประมาณนั้นนะทุกคนเนาะหกร้อยหรือว่าเจ็ดร้อยบาทนี่นะทุกคน
แม่น อืม
เอาเว้าโดดนะวันนี้
ก็บ่ได้ว่าโดนแล้วเอามาแต่ใส่เพราะว่าอันอายอายเพิ่นอัน พาไปตลาดก็เลยอายเพิ่นก็เลยซื้อแล้วเพิ่นเลยขึ้นอยากกินอัน
ปิ้งอ๋ออ่า
ปิ้งปิ้งกับฮ้อมื้อนี้
แม่นเพื่อจะคือ
สองไอ้น้องเขาก็เลยจัดการ
แม่นไปเพื่อไปการหมดเสียเวลาเนาะ
ไป
ทุกคนเพราะว่าเราหลายเว้าเว้าหลาย
ลกคน
<laughs> เว้าผิด เว้าหลายนะทุกคนเนาะลูกคนกันเลยเป็นทุนเนาะไปให้ไอ้ตายเป็นคนลุก แน่ทุกคนกำลังกำลังเริ่มลุกเนาะเพราะว่า เอ้ยตายหันได้เริ่มลุกแล้ว เพราะว่าเรื่องอันสัตว์ปอกสัตว์ป่าเนี่ยไว้ใจเพิ่นได้นะทุกคนเนาะ เพราะว่าอันสิว่าอะไร
แม่น โดยเฉพาะอันจำพวกสัตว์ป่า ตัวผู้ <laughs> ตัวผู้ดิหำมัน
ตัวผู้วะแม่นบ่
<laughs> หำมัน
<laughs> อ้าวคือเพราะแนวนั้นซะ
เอาให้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 เอิญอะไรซะ
อันมีตัวผู้ตัวแม่จักตัวบ่รู้ค่ะว่าไปว่ามาก็ได้
อันนี้ตัวแม่นี่
ตัวแม่ทุกคนเบิ่งแนวใดวะ
นี่เด้เด้อันนี้ตัวผู้
ปลาตัวมักขนาดทุกคน
ปิงเนาะแซ่บ
ทุกคนเห็นว่าจับกินเนี่ยนะ
โอ้ยเบา
แม่นเนาะอ่าทุกคนกับไปเพิ่นลุกก่อนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าโอ้ สีมือทุกคนพูนรูดไปเลยนะ
อืม
อันเฮาลุกนี่เฮาบ่ได้ใส่หยังบ่บ่ได้เอาขี้เถ้ามาทาบ่
แล้วแต่
แล้วแต่เนาะแล้วแต่อันไผถนัดนั่นใดก็แนวนั้นเนาะทุกคนเนาะก็เฮ็ดเอา
อืมบอกองมันหะอันนี้ฮะแบบว่า มันโลกออกเลยนี่ค่ะเด้ คำมันสำบายเนาะตั้งแต่ก็จุ่มน้ำพอดีซะ
เอ อ
เด้
ง่ายๆดีเนาะทุกคนเนาะคันว่าแบบเฮา
อืม
มันบ่ออกเฮาก็ไปจุ่มน้ำร้อนเอาเนาะทุกคนเนาะ
ว่ามาเลยยาก
อย่างหยัง
อยากปิ้งก็หอ
เรียกปิ้งกะหออันไปใต้ลกหั้นนะเพิ่นลกซาก็เลยมี อามาซอยนำทุกคนเนาะนี่อาเพิ่นเพิ่นเป็นคนซื้อนะทุกคนเนาะเพิ่นเป็นสปอนเซอร์ฮะ
อืม
แล้วก็
เจ๊ใหญ่ใจดี
เจ๊จะดีเนาะแล้วก็มีน้องทรายนะทุกคนจับคนละตูเลยผู้เพชรขนาด
เพราะว่าตอนนี้มันก็อยากค่ำแล้วแหละ
อันนี้คนหล่อนะทุกคนเนาะจังมาจะใส่บ่ฮู้จังมีหยังติดกับบ่ฮู้ มาแต่ลิ้นเนาะ
อย่าทำนะ
เพิ่นว่าว่าอย่าถามหลายเพิ่นว่าอายนะทุกคนเนาะเพิ่นอายกองแน่ อันนี้กะไอบุญสู้อันนี้ค่ะเนาะทุกคนเนาะจับคนละตู่เลยก็เป็นไผกระทนัดขนาดนั้นทุกคน เฮ็ดขนาดไปกับลุกขนาดเลย เอาเนาะทุกคนอันตอนนี้ไอ้ใต้ฮัน กับอาแล้วก็น้องเพิ่นกำลังอันลกอันกระเหาะอย่างทุกคนตู้กะสิมาเอาอันหัวสิงไข่ก็เนาะทุกคนเนาะสิหัวสิงไข่จะอยู่นอกเฮือนตู้นี่แหละ ก็เลยมาเอาท่าแบบมาเอาเครื่องเทศเครื่องอย่างมาว่าซั่นซะ เพราะว่าอีแม่เพิ่นปลูกไว้อันอยู่หน้าเฮือนหั่นนะ นี่ทุกคนหัวสิงไข่มันจะเอาไปเอือบเนาะ ลกยักษ์แท้ๆเลยนี่ ต้นที่หนึ่ง เอาอีกเอาหลายๆ สุ่มหมูใหญ่ไปได้เดี๋ยวทุกคนเลยตู้หาเอากินเกือบเบิดแล้ว ไข่ก็ได้มาเป็นที่ห้อยแล้วต่อไปกับใบขี้หูดนะทุกคนเนาะแม่กระปลูกไว้คือเดียวต้นใบขี้หูด มึงหมูกับห้องนะทุกคนเนาะอูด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 อยู่ แต่ว่าเฮามาเอาใบขี้หูดก่อนนะทุกคนเนาะ เด็ดเอาแบบใดละบัดนี้ เอาทางเทิงยอดแดงงามๆรูดเอาเลยนะทุกคนเนาะ ใบขี้หูดนี่แม่ปลูกไว้ เอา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  ได้นะทุกคนเนาะซ้ำนี้ไปบัดนี้เราก็ไปหาไว้ใต้บัดนี้
ตอนนี้ก็
รับเครื่อง
ตำเครื่องขมุกขมุมอยู่
เครื่องเอื้อ
ใส่ยังนี่
อัน ผักบวกผักเทียมหัวชีไข่ใบขี้หูด แม่อีวะ
ครบ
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 ใบขี้หูดหัวชีไข่มะแค้น
อ่าปะให้ไผแล้วบัดนี้
ฮะ
ปะให้ไผแล้วอันกระห้อง
ไปให้อ่ะ
แม่นั่นคนตอนนี้ก็ปะให้อันเขาเอื้อยเฮ็ดแล้วตอนนี้เด้ เอาครัวแล้วเรียบร้อยใช้เจ้าหั่นเป็นปาดเป็นแบบใดฮะ นี่ เอาครัวมาเขาลุกแล้วเขาก็จะเอามาลนไฟก่อนได้เด้ ลนไฟให้หนังมันอัน เป็นตาแซ่บนี่
ได้
มามามา อันเอาออกมาอ่านี่คนเนาะนี่ อ่ะเบิ่งแต่ใช้เบิ่งแต่อันแบบ ไกลๆเลยนี่ ปลาตู้ดิ เครื่องนอกเครื่องในมันมันอย่างก็อยู่ในนี้ เฮ็ดออกมาแล้วก็จะนี่ มานี่นี่ ซอยหั่นหั่นหั่นแล้วก็จะเอาไป ปิ้งให้น้องตู่เพิ่นเอือบแล้วก็จะไปปิ้งนะทุกคนเนาะเพราะว่าอัน เตาถ่านของเฮากันนี้ โอ้ ก็สลุ้มสลัวแล้วนี่ พอดีเพราะว่าใต้สิได้เติมถ่าน เพื่อไว้ไป แล้วแล้วนี่โอ้ แล้วเราได้นี่ แล้วเราได้นี่อีกแล้วนี่
มาทุกคนมาเอือบบัดนี้แต่ว่าตู้หาล้างมือแล้วเนาะตู้สิทาแบบนี้เลย
ใส่มือ
อ่าเขายัดใส่มือเบิกอันผู้ว่าวันเขายัดใส่มือ
มาเลยเรามาใส่เจ้า ขออนุญาตใส่มือเด้อ
สุดเด็ดบ่นี่
เขายัดใส่มือ
เอาถ่ายมายูฮูขออนุญาตใส่มือโอ้ย เมื่อแต่งตัวเรียกสุภาพปะไดมื้อนี้
เพื่อปาตา
ปลาตะ
โปรเจกต์สุภาพว่ะ
บ่
เฮาเฮาสุภาพทุกคนเนาะนี่เฮาก็เอือบเป่าตัวมือทาไปเลย
อย่าใส่หลายหลายเด้อยันเค็มแม่นบ่
ว่าดอกเซฟบานนี้แหละ
เบิ่งแต่เด็กชายบุญสู้เนี่ยเรายิ้มงามเท่าไหร่ฮะ
นี่นะทุกคนเนาะเอื้อไปเถอะตัวตัวที่หนึ่งเอาขึ้นห้องขึ้นเลย ขวบมันลง
เท้าเมือเวียงคนนั้น
ตัวที่สองเอือบไหม
อ๋อกลับมา จะมาไว อย่างคุณอย่าง
ก็ตัวบักใหญ่เลยตัวนี้นะ
เอ
อืมตกคักๆเลย
แม่บักใหญ่เลยพอมาคักหนึ่ง
อ
ก็สิแม่นพ่อแม่พันธุ์มันบ่จัก
อืมชิแมนอยู่
ตัวกระโดดแท้ตัวนี้บักใหญ่เลย น่าบุญสู้เนาะ
แม่น
เอือบขาลงไปโอ้ ตัวที่สองเซตสี
นี่ใช้เตาแบบนี้ป้าโต
หนึ่งกับตัวที่สามครับ หนึ่งกับตัวที่สามเด้อ
ถ่านก็อยากแตกตุบตับของมันแตกบ่แตกบ่ฮอดดอกเนาะ
หนึ่งกับตัวที่สาม
ยังเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
ตัวสุดท้ายค่ะ
ตัวสุดท้ายค่ะ
ตัวสุดท้ายค่ะว่ะ
ตัวสุดท้ายแค่
โอ้ย อันแต่สิอยากให้อันหมุนเขาเบิ่งไกลๆเนาะโอ้ เหลืองห้อยๆเลย แต่ว่าอันเหลืองน้ำสีหยังวะ สีไฟ
แม่นว่าเหลืองมันหรือดำ
<laughs> มามามาอีกตัวหนึ่ง
นี่ตัวหนึ่งตัวสุดท้ายจบ
อ้าวนี่ทุกคนเนี่ยปลา เอาเฮากะ มาปะเบิ่งพลิกไปพลิกมาแล้วปะเบิ่งแล้วมันจีอัน เป็นแบบใด
ถึงขั้นตอนพริกก่อนนะทุกคนเนาะบัดนี้เนาะพริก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  พริกก่อน โอ้ย ฮ้อนอะทุกคน ว้ายว้า มันขนาดทุกคน มันขนาดเลย บอกว่ามันธรรมดานะมันอีหลีมันอีโหลเลยล่ะนี่ เพราะว่า เหลืองห้อยคักแท้ อืม ตัวที่สามแน่ นะทุกคน อ่ะมาเจอกันตอนสุกแล้วเนาะวันนี้เนาะทุกคนเนาะ
เสร็จยัง เอามาทุกคนตอนนี้กะ ปิ้งกระรอกว้าวซุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลืองก็เห่ออยู่เนาะอืม
สุกแล้วบ่
อืมซุกแล้วเดี๋ยวมา
อ่ะซีมึงดูสุกแล้วซีมึงดู
ขอซิมตัวมันแซ่บเลยเนี่ย อะไรเอ่ย
มาไข่หลัง
หัวใจ
เห็นปะ เป็นไง รสชาติ
แซ่บเพราะว่าน้องตูเพิ่นเป็นคนเอือบ
เอบแซ่บเนาะ ว้าวจับกินจับกินขนาดเลย
นี่ก็จะเป็นตับมันเนาะคนเนาะ
ตับมันบ่หรือว่าตับกระหอก
ตับก็หอมเพราะว่ามื้อนี้เราสิพากันมากินแบบว่าอัน พดๆเดือดๆเลยตอนร้อนๆแบบนี้ล่ะ
มันจังแซ่บอ่ะ
มาเด้อทุกคนมากินน้ำใต้เด้อ
อืม
อื
หอม สวย อืมแซ่บ
แซ่บแห้งละ
แซ่บ
บ่เอิ้นเลยบ่
มาเด้อ เกียมไม่อย่างก็ขอเอิญ เอ็ม ซี
ซีเอ็ม
ซี เอ็ม อ่า
ฮ่า
ซี เอ็ม ใต้คลิปเลยทุกคนเด้อ คอมเมนต์ได้ ว่าหรือว่าอัน ไอไอเอ้ยน้องๆสิมีสูตรบ่หรือว่าแนวใดคอมเมนต์ใต้คลิปให้แน่เพราะว่า น้องเธอไอ้ตายกับน้องตู่มาชุดหน้าสิพากันเฮ็ด เฮ็ดกินเนาะ ไม่บอกแล้วเนาะ
แม่น ก็ตัว อยากนำดิ
อืม
อยากนำดิ
<laughs> ขอกินก่อน
แซ่บแห้งละ
อืม มีอาหารมาเสริมใส่กล่อง
ของเด็กน้อย ของเด็กน้อยนะคนเนาะ
เอาเนาะทุกคนวันนี้ก็ มันยังก็มันนี้ก็มันยัง
ขอบ
สสมมาพอสมควรแล้วอันสองไอ้น้องซาร่าเฮากะสิได้อัน ขอตัวไปก่อนเนาะก่อนเฮาสิจากกันไปก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามซอยน้องสาวเราเฮาเพื่อเฮาสิมีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปสำหรับมื้อนี้ขอขอบใจบ๊ายบายอยากอายๆหน่อยนึงเนาะเพราะว่ากะกะกะเกอ